เหมือนเดิมเหมือนเดิมโอ้โหลูกค้า เชียงใหม่ที่ไหนมาหมดจริงลูกค้าเยอะมากที่เหมาก็มังไปทำบุญด้วยนะ
เอาแต่ให้กำมังเท่านี้ใช่ไหม
กำมังเท่านี้2 กะมัง 3 กะมังอ่างทองมากันตี 4 ตี 5เลย โอ้โหสุดยอดกะทิกระเทยเราคั้นเองทำเองหมดไม่เสียไม่เสียขายมา60 ปีได้แล้วมั้งยังหัวยังฟักไม่ถึงข้าวเหนียวกำลังข้าวเหนียวเลยแต่ส่วนมากอ่ะเขาจะแบบว่าโทรมานะพอมีมะม่วงออกอ่ะ คนก็เริ่มรู้แล้วว่า ร้านนี้น่าจะขายข้าวเหนียวมะม่วงแล้วใช่หรือมีแค่นี้ก็เดี๋ยวก็จะหมดไง
สวัสดีค่ะ นี่80กับ50 100เพิ่งจะขายได้2
130
วันเมื่อวานกับวันนี้ ธรรมดาปีที่แล้วอะขายวันที่1เลยนะปกติก็ช่วงนี้ช่วง
กุมภาเนี่ยแต่ขาย1 กุมภานะปีแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังขายล่าไปหน่อยมันมาตรงตรุษจีนไง
ที่เราต้องรอเวลาเพราะเราก็รอมะม่วงด้วย
ใช่รอให้มะม่วงมันหวานไง
หมายถึงทุกปีก็8 ริ้ว
ใช่ใช่
มันพันอะไรอะครับ
อ๋อสีทองอันนี้พันนี้สีทอง
คือน้ำดอกไม้ป่ะฮะ
ใช่ค่ะน้ำดอกไม้ค่ะ โลเท่าไหร่คะโลละ110 บาทมะม่วงโลละเลือกได้เลยลูก ได้ ขายมาเกือบ เดี๋ยวก่อน60 ปีได้แล้วมั้ง
เหรอ
ตัวป้าหนึ่งขายมาตั้งแต่ ยังหัวยังฟักไม่ถึงข้าวเหนียวกำลังข้าวเหนียวเลยมะม่วงมาจาก8 ริ้วค่ะ หวานที่จ๋าโอ้โหลูกค้า เชียงใหม่ที่ไหนมาหมด
โอ้
จริงโอ้โหลูกค้าเยอะมากที่เหมาก็มังไปทำบุญด้วยนะ
เอาแต่เขาโทรมา
แบบคนที่นี่เขาเหมาเอาไปทำเอาไปเลี้ยงพระ
ไม่ใช่กำมังเท่านี้ใช่ไหม
กำมังเท่านี้2 กะมัง 3 กะมังเอาไปทำบวช
อุ้ย
งานบวช
อย่างนี้กี่โลอะครับกำมังหนึ่ง
40 สำราญนี่คือแม่สำราญดั้งเดิม88อายุยังอยู่ยังแข็งแรงอยู่
เป็นย่าเป็นยายแล้วเนาะ
ได้โอ้โหแม่ลูก11 คนนะ
ฮะ
แม่เนี่ยป้าเนี่ยคนที่สอง เท่าเดิมเท่าเดิม ก็ขาย110เท่าเดิม กล่องละ50เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่อยากขายแพงไงช่วยโควิดกันไปด้วยอ๋อชุดละ50 ค่ะ
อันนี้
ที่รอเนี่ยธรรมดาถ้าไม่รอมะม่วงป้าก็ขายไปนานแล้ว มะม่วงมันยังไม่โอเคก็ไม่อยากจะขายเหมือนกันใช่หรือมีแค่นี้ก็เดี๋ยวก็จะหมดไง อันนี้ทำเองค่ะทุกอย่างทำเองทั้งหมด ก่อนนี้ลูกสาวบอกว่า ให้ขายแค่3กะมัง2กะมังเอาแค่พอไอ้นี่ ลูกค้ามาบอกว่าเน่งอย่าเลิกนะทำไปก่อน เอาอีกกะมังหนึ่งหนูยังไม่ได้กินเลยแต่ส่วนมากอะเขาจะแบบว่าโทรมานะ
โทรมาใช่ไหม
โอ้โหปีกายโทรมาเยอะมาก
จะได้ไม่มาเกอร์เนาะ
ไม่มาเกอร์พอมีมะม่วงออกอะ คนก็เริ่มรู้แล้วว่า เออร้านนี้น่าจะขายข้าวเหนียวมะม่วงแล้วอ่างทองมากันตีสี่ตีห้าเลย โอ้โหสุดยอดช่วงโควิดคนซื้ออะไรกินไม่ได้มาโอ้โหข้าวเหนียว ขายดีมาก2 โล 2 2 โล 2ออกพอดีเลย4 โลอันนี้เอาไปกรุงเทพไม่เสียนะพรุ่งนี้ก็ไว้ได้ นี่โลหนึ่งได้ค่ะไว้พรุ่งนี้นะไว้อย่างนี้เลยเอากะทิเนี่ยใส่ตู้เย็นแต่ข้าวเหนียวเอาไว้ข้างนอก ไม่เสียไม่เสีย กะทิกระเทอะเราคั้นเองทำเองหมดไม่เชื่อเดี๋ยวไปลองขายทุกวันจ้าขายทุกวันช่วงหน้าข้าวเหนียวเนี่ยนะขายทุกวันขายตั้งแต่ตีสี่
ตีสี่ถึงประมาณ
เที่ยงประมาณบ่ายโมง ใครจะไปนะซื้อที่นี่นะครับปลาเขาอร่อย ปลาเขาอร่อยมากเจ้าดังเจ้าดัง อันนี้ปลาสลิด ที่บ้านนะไม่เคยกินปลาที่อื่น ขนาดเราทำเราไม่ใช่นักทำปลาเค็มใช่ไหมทำยังไม่ได้เหมือนเลย ป้าเล็กป้าเล็ก ป้าเล็กปลาเค็ม